สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ เค ที ไลฟ์ชีวิตมีรถนะคะ วันนี้นะคะเราจะไปส่งรถกันที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนั่นเองบอกเลยว่าเป็นระยะทางที่ไกลโหดๆเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูรอบคันนะคะ แล้วก็พาไปชมบรรยากาศกันด้วยว่าตอนส่งรถลูกค้าแล้วลูกค้าจะมี reaction ยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยจ้า
Hmm, let's see.
ค่ะ เค ที อะไรชีวิตมีรถนะคะ วันนี้ค่ะเซลฟังได้มาส่งมอบรถที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ บรรยากาศบอกเลยว่าเพิ่งฝนตกเสร็จใหม่ๆ แล้วก็ลูกค้ารับรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กับคันนี้นะคะ Isuzu D-MAX นะคะ All New สี่ประตูด้วยค่ะ เป็นปี สิบหก นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ค่ะ ต้องสอบถามลูกค้านิดนึงว่าเป็นไงบ้างคะกับรถคันนี้ ได้ดั่งใจไหม
ได้ดังใจเลยครับ
เพราะว่าของแต่งครบคันเลยนะคะทั้งป้ายทั้งท่อแล้วก็ล้อแม็กด้วยนะคะ เราจะพามาดูที่ล้อแม็กของเรานะคะ เป็นตัว ที อี สามเจ็ด ด้วยตัวนี้มาพร้อมกับยางด้วยนะคะ บอกเลยว่าสวยสะบัดและฝาครอบอีกด้วย เราตามมาดูกันที่ท่อเลยค่ะ ท่อเราก็แจ่มใช้ไล่อย่างที่เราเคยพูดกันไว้เลย ว่าของแต่งสำนักเรานะคะพี่กิจเลสซิ่งเราไม่เคยทำให้ใครผิดหวังเลยนะคะค่ะคันนี้นะคะก็ลูกค้าได้ส่วนลดไปเต็มๆเลยคือ สี่หมื่น กว่าบาทเลยนะคะ แล้วก็แถมเรายังแถมชุดของแต่งให้ด้วยนะคะ ราคามูลค่าเกือบ สามหมื่น บาทอย่างที่เราเคยพูดไว้ในทุกๆคลิปนะคะ ประกันด้วยนะคะคันนี้ได้ปหนึ่งด้วยนะคะคันนี้เป็นประกันภัยของปหนึ่งด้วยนะคะ คุ้มครองทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็ท้ายนี้นะคะ ขอฝากกับคุณลูกค้าทุกคนนะคะ ก็ถ้าใครสนใจอยากมีรถสวยๆกับเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามนะคะ ขอแค่ลูกค้าทักไลน์มาหาเราได้เลย เพราะว่าเรามีช่องทางการติดต่อทั้งไลน์ไลน์แอดนะคะ แล้วก็ TikTok ด้วยมีเพจเฟซด้วยนะคะ ก็เราส่งรถกันทั่วประเทศเลยนะจ๊ะ บอกเลยว่าทักกันมาเยอะๆนะ เราอยากส่งรถให้กับลูกค้าแล้วนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวขอไปคุยกับลูกค้าต่อก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
กระต่ายกับเต่าด็อกเด็ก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 กระต่ายกับเต่าด็อกเด็กด็อกเด็ก